โอ้ย เห็ด โอ้ย เห็ด
เห็ดเหรอ ใส่ ใส่ เฮ้ย
เฮ้ย พาไปช่วยน้องมัน
เฮ้ย คือหมานนี่ละมื้อนี้ โอ้
โอ้ย พุ้นละ พุ้นละ แม่นหมดพี่น้อง อู้
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
อู้ เบิ่ง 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 ถอย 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 โอ้ โอ้ ดอกอีก โอ้ พี่ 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 พี่ก็แม่น พี่ก็แม่น
ปาดโธ่
ปาดโธ่ เฮ้ย อุ้ย
หักเอา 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 หักเอา
โอ้ย
ปาดโธ่
ปาดโธ่ ปาดโธ่ ของแท้ ของแท้
ได้การ ของแท้ ได้การ มาแล้วมื้อนี้
มาแล้ว มาแล้ว
หัก
ฮะ
อุ้ย ดอกนี่ นุ่มๆ เลยว่ะ เฮ้ย เป็นได โอ้ย มีเผามาเดียวเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย โอ้โห โอ้ย
เอา เอา การ โซ่มึงดู เจ้าตีนโซ่ เจ้าตีนโซ่
โอ้ย หวาน
หัวหน้า คนบ้าน
มึงเห็ดกู
โอ้โห โอ้ย กูเสียดายกินนี่
ฮะ
โอ้ย ห่ามันนี่
โอ้ กูเสียดาย